ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสร้างแพทเทิร์นตัวนี้กันนะคะ คือเป็นเสื้อคอเหลี่ยมค่ะ กระดุมหน้า แล้วก็จะมีเป็นคล้ายๆกับเสื้อกั๊กคลุมอยู่ข้างนอกนะคะ จะทำอยู่ในตัวเดียวกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาทำกันเลยนะคะ ตัวนี้เราปรับไหล่เรียบร้อยแล้วค่ะ เราเอาไหล่ตัวไหล่มาชนกันนะคะ ค่ะ พอเราได้แล้วนะคะ ตัวนี้ เราปิดคอค่ะ หนึ่งเซนกันอ้า หนึ่งเซน เราปิดได้เลยค่ะ พอเราปิดได้แล้วนะคะ เราจะมาดูวิธีการวาดคอกันเลยค่ะ ช่วงคอ เราจะเกณฑ์อยู่ในเกณฑ์อยู่ การวาดคอตัวนี้ถ้าไม่ต้องการแบบลึกมาก เราจะอยู่ในเกณฑ์ช่วงบ่าหน้าค่ะ ถ้าไม่งั้นเราจะลงจากจุดบ่าหน้าได้สองประมาณสองเซนได้ค่ะ ค่ะ เราจะมาดูวาดคอกันเลยค่ะ คอข้าง เราจะออกอยู่ในเกณฑ์ประมาณสามเซนค่ะ สามเซน คอหลัง สองเซนครึ่ง เราวาดคอหลังก่อนค่ะ วาดมาเลยค่ะ คอหน้า เราติ๊กไปเลยค่ะ ตรงจุดบ่าหน้า พอเราได้ค่ะ เราตีตรงเลยค่ะ ตีตรง การวาดตรงจุดนี้นะคะ เราจะทำตรงเหลี่ยมลงมาเลยก็ได้ค่ะ ตัวนี้เหลี่ยมลงมาได้เลย แล้วเราก็อยู่ในเกณฑ์เนี่ยค่ะ เราก็ทำให้สวยแล้วค่ะ ตัวนี้เป็นเส้นตั้งฉากมาได้เลย แต่ถ้าไม่นั่นเราจะเป็นอย่างนี้ได้เลยค่ะ เราตีเฉียงมาได้ค่ะ ตรงจุดนี้ ประมาณอีกหนึ่งเซน เราตีเฉียงเลยค่ะ ตีเข้าค่ะ หนึ่งเซน นี่เราได้รูปคอแล้วนะคะ เราจะมาดูรักแร้ค่ะ รักแร้รอบอกเราบวกแปดตลอดเลยนะคะ ไซส์นี้ เราจะลงค่ะ ลงจากจุดที่เราวาดรักแร้ได้แล้ว เราบวกรักแร้แปดเซน เราวาดรักแร้ได้เลยค่ะ ค่ะ วาดโค้งมา เราจะมาดูชิ้นหลังค่ะ ชิ้นหลังเราจะวาดตรงเส้นบาหลังพอดีเลยค่ะ วาดรักแร้เลยค่ะ เราลงจากอกสองเซนค่ะ เราได้ชิ้นหลังแล้วเราจะมาดูชิ้นหน้ากันต่อเลยค่ะ ความยาว ความยาวตัวนี้เราจะอยู่ในเกณฑ์ประมาณลงจากจุดสะโพกเล็กห้าเซนค่ะ เราตีเลยค่ะ แล้วเราจะมาดูช่วงอกห่าง อกห่าง เราจะสร้างนี่คือเป็นไซส์มาตรฐานนะคะ เก้าเซน สิบแปด หารด้วยสองก็เท่ากับเก้าเซนค่ะ ช่วงล่างเหมือนกันเลยค่ะ เก้าเซน เราจะออกสองเซนครึ่ง จะทำให้เกล็ดไม่ทื่อเกินไปนะคะ เราตีเฉียงออกมาเลยค่ะที่ปลายเกล็ด ปลายเกล็ดอยู่ในเกณฑ์ประมาณห้าเซน ลงจากเส้นสะโพกเล็กห้าเซนค่ะ ช่วง เกล็ดเราแบ่งเราบวกเกล็ดใหญ่สามเซนข้างละเซนครึ่งค่ะ เซนครึ่ง ตัวนี้จะเป็นคาดอกค่ะเราจะล่นจากจุดยอดอกที่เราได้เราวัดอกสูงมานะคะเราล่นเซนครึ่งตลอดแนวเลยค่ะตลอดเลยเราวาดเลยค่ะวาดตีเป็นเกล็ดมาได้เลย แล้วเราตีมาปลายเกล็ดมาที่ปลายเกล็ดห้าเซนนี้ได้เลยค่ะ ช่วงเอวตัวนี้เราบวกเรียบร้อยแล้วเราจะเข้าอยู่ในเกณฑ์ประมาณเซนครึ่ง เราขึ้นหนึ่งเซนค่ะสะโพกข้าง ชายข้างค่ะขึ้นหนึ่งเซน แล้วเราจะมาดูชิ้นหลังกันต่อเลยค่ะ ชิ้นหลังเหมือนกันค่ะความยาวเราลงจากเส้นสะโพกเล็ก ห้าเซน เราตีตรงเลยค่ะ เราขึ้นก่อนก็ได้ค่ะตรงจุดนี้เราขึ้นหนึ่งเซน เราวาดเลยค่ะ วาดมาที่เส้นสะโพก ช่วงเอว ตัวนี้เราเข้าอยู่ในเกณฑ์ประมาณเซนครึ่งเราบวกแล้วนะคะ ชิ้นหลังชิ้นหลังนี้เราจะเป็นทบหลังค่ะ ทบหลัง เราวาดเอวเลยค่ะ มาที่เส้นสะโพกเลยนะคะ ช่วงนี้เอวเราแบ่งครึ่งค่ะ ตรงนี้ค่ะเราได้สิบเอ็ดเซนทั้งหมดยี่สิบสองเราก็แบ่งครึ่งทำเป็นเกล็ดนะคะ เราตีตรงเลยค่ะ เกณฑ์ค่ะเราจะขึ้นตรงนี้อยู่สองเซนก่อนแล้วเราก็วาดเกล็ดค่ะเกล็ดใหญ่เซนครึ่ง เซนครึ่ง ตีเกล็ดเลยค่ะ ปลายเกล็ดค่ะเราจะลงมาตรงจุดนี้ค่ะห้าเซน ถ้าเราจะไม่ต้องข้ามไปข้ามมานะคะเราจะวัด คือการวาดบาหลังค่ะ เราวัดคัดโค้งเราคัดเลยค่ะเราจะคัดจากจุดบาหลังนี่เลยค่ะคัดโค้งมานี้ได้เลย โค้งมาตรงจุดหลังนี้เลยนะคะค่ะเราโค้งมาแล้วตรงนี้เลยค่ะ คัดโค้ง นี่เราจะได้เลยนะคะคือคัดบาหลังตรงนี้คือจุดบาหลังคือจุดหลังค่ะ ชิ้นหลัง นี่เราได้แล้วค่ะเราจะมาดูชิ้นหน้ากันต่อ ชิ้นหน้าส่วนที่เราทำเราได้คอแล้วนะคะตัวนี้เราจะวาดเป็นเสื้อกั๊ก เสื้อกั๊กเพิ่มมาอีกชิ้นหนึ่งนะคะการวาดเสื้อกั๊กเราจะลงจาก จุดยอดอกเนี่ยค่ะอยู่ในเกณฑ์ประมาณเราจะอยู่ในเกณฑ์ประมาณขึ้นจากเราง่ายดีกว่าค่ะเราจะขึ้นจากเอวเนี่ยค่ะจากเอวสามเซน เรามาร์กไว้เลยค่ะคือจุดนี้ การวาดเสื้อกั๊กนะคะเราก็จะมาดูเลยค่ะเราจะวาดเลยค่ะเราวาด พอดีได้เลยนะคะเราวาดโค้งนี้ได้เลยค่ะการหาคือเส้นนี้เราจะเราจะเข้ากับพอดีกับเส้นนี้เลยตรงนี้ค่ะเราจะออกจากจุดข้างอยู่ในเกณฑ์ประมาณหนึ่งเซนแล้วเราก็วาดเลยค่ะ การตีวาด วาดเสื้อกั๊กนี่ค่ะจุดโค้งมาโค้งมาตรงจุดข้างหน้านี่ค่ะ นี่ค่ะตรงนี้จะผ่านจุดคอแล้วโค้งมาตรงจุดนี้เลยค่ะเนี่ยเสื้อกั๊ก ตรงนี้ได้เลยนี่คือเราวาดเสื้อกั๊กที่สวมลงไปนะคะ คือเราได้แล้วเราจะมาดู เสื้อกั๊กตัวนี้จะอยู่ในเกณฑ์ประมาณจุดปิดแค่อกค่ะไม่ใหญ่มาก นี่เราวาดได้แล้วนะคะเป็นเสื้อกั๊กได้แล้วเราจะมาดูเราก็จะกลิ้งออกมาเลยค่ะ เราหากระดาษมาหนึ่งชิ้น เรากลัดเลยค่ะ แล้วเราก็กลิ้งออกมาได้เลย กลิ้งข้างค่ะ รักแร้ นี่ตรงจุดข้างคอ ตรงนี้ค่ะที่เราทำโค้งโค้งมาพอดีตรงจุดข้างหน้านี่เลยนะคะเราวาดนี่เลยค่ะ นี่คืออก เราเอาชิ้นหน้าไว้ก่อนนะคะ เราจะมาวาดเสื้อกั๊กกันข้างนอกเลยค่ะ นี่คือจุดไหล่ นี่ค่ะคือเราวาดโค้งมาได้เลย นี่คือตรงจุดยอดอกนะคะนี่ค่ะเราได้แล้วเป็นเสื้อกั๊กตัวเล็กๆตัวนี้จะไม่ทำเสื้อกั๊กไม่ใหญ่มากเราตัดได้เลยค่ะ ข้างนอกเราไม่ต้องทำจีบอะไรก็ได้นะคะ คือเราจะทำเป็นเสื้อ กั๊กสวมไปอีกทีได้เลย ที่ในแบบค่ะเราก็จะมีการทำตรงนี้ค่ะตรงริมเนี่ยค่ะเราจะต่อตรงริมเนี่ยค่ะเราจะต่อระบาย ระบายรอบเลยค่ะตรงเสื้อกั๊กนี่ระบายต่อระบายรอบเลยนี่เราได้แล้วนะคะเราจะมาดูชิ้นหน้ากันต่อ เราจะมาตัดให้ดูเลยค่ะ นี่คือจุดรางดุมนะคะ เราจะออกจากเราจะลงจากจุดนี้อยู่ในเกณฑ์ประมาณหนึ่งเซน เราจะออกตรงจุดนี้ครึ่งเซน เราวาดรางใหญ่สองเซน ตรงนี้รางใหญ่ครึ่งเซน เนี่ยค่ะ ตามนี้ความห่างเราจะทำห้ารังนะคะ อยู่ในเกณฑ์ประมาณห่างอยู่ในเกณฑ์ประมาณเจ็ดเซนค่ะ รังที่สองเราออกครึ่งเซน รังใหญ่อยู่ในเกณฑ์ประมาณสองเซน เราตีเลยค่ะ สองเซน ค่ะ นี่เราจะทำตลอดแนวเลยค่ะ ให้ได้ห้า ให้ได้ห้าหลังเนี่ยค่ะ เราก็จะตัดจุดข้าง ค่ะ ชิ้นหน้าเรา เรามาทบทวนกันอีกหน่อยค่ะ ว่าเราจะต้องมีคัดอก เราจะคัดบ่าหน้าค่ะ เนี่ยค่ะ เราคัดมานี่ได้เลย การเข้าเราก็เข้าตามเกล็ดนี้ได้เลยนะคะ แล้วตัดเลยค่ะ เราตัดเส้นไหล่ ชิ้นหน้าเราตัดคอเลย นี่คือจุดคัดอก นี่ค่ะ การทำเราก็เข้านี่ได้เลยนะคะ เราจะประกอบให้ดูค่ะ เราเข้าจุดคัดอกนี้ได้ก่อน เราเข้าก่อนเลยค่ะ พอเราเข้าได้แล้วนะคะ นี่คือเคยเป็นชิ้นส่วนของตัวหน้า แล้วเราก็จะเอานี่ค่ะ ที่เราได้เสื้อกั๊ก เรามาประกอบแล้วค่ะ เรากลับเสื้อกั๊กให้ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเข้าค่ะ เข้าตรงจุดคอหน้านี้ได้เลย เราจะติดให้ดูเลยค่ะ ตรงจุดนี้ เนี่ยค่ะ การเข้าแขนเราก็เข้าได้ตลอดแนวเลย แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เราก็เข้าข้าง เราเข้าข้างชิ้นนี้ก่อน เราทำกลับก่อน แล้วก็ค่อยมาเข้าต่อชิ้นหลัง นี่ค่ะ ชิ้นหน้า ค่ะ นี่เราได้แล้วค่ะ เป็นเสื้อเข้ารูป แล้วมีเสื้อกั๊กสวมออกมาอีกครั้งหนึ่ง ค่ะ ติดตามตัวต่อไปได้เลยนะคะ